มีคนให้ความเห็นมานะฮะคุณอนันต์ธรรมนุสารบอกว่าขออภัยท่านผอ.ดี คนที่น่าจะฟ้องคือประมุขสงฆ์เพราะสนับสนุนการละเมิดสงฆ์ละเมิดสิทธิมนุษยชน คือกรรมการนะฮะกรรมการชุดนี้ฮะมันไม่มีคณะสงฆ์เลยนะฮะคุณอนันต์ครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่มันเป็นฆราวาสมาคุมสงฆ์นะครับ หรือข่าวก่อนหน้านี้เลยนะฮะเมื่อตอนต้นปีเนี่ยออกมาฮะคุณอนันต์เชื่อไหมฮะว่า มีนักการเมืองใหญ่ไปคุยกับ พระสังฆราชด้วยซ้ำไปว่า ขอให้เอาเงินตามวัดใหญ่ๆเนี่ยที่เก็บไว้ตามแบงค์เนี่ยนะ มาให้รัฐบาลบริหารด้วยซ้ำไป นะครับแต่พระสังฆราชไม่ยอม นะครับข่าวออกมาแบบนี้จริงๆนะครับวงในนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีนักการเมืองใหญ่เนี่ย นะครับมีการไปประชุมวอลลุ่มกับ ผู้สื่อข่าวหลายสำนัก ผมไม่รู้ว่ามีตำรวจอยู่ด้วยไหมตอนนั้นนะ มีการคุยกันเป็นการภายในฮะว่า เดี๋ยวจะต้องมีการ ออกข่าวเรื่องพระสงฆ์ในแง่ไม่ดีออกมา เพื่อให้ องค์กรสงฆ์เนี่ยดูแย่ ข่าวออกมาล่วงหน้าตั้งแต่ใครดูคลิปย้อนหลังผมอะตั้งแต่ ก่อนเกิดเหตุหลวงตาแย้มด้วยซ้ำไปตั้งแต่ประมาณเดือนมีนามกราประมาณกุมภามีนา